ถ้าคุณคิดว่าแบรนด์จากดาราจะขายได้เพราะแค่ชื่อเสียง Haus Labs ขอเถียงขาดใจถึงแม้จะมี Lady Gaga เป็นหัวเรือใหญ่ แต่กว่าที่แบรนด์เนี้ยเขาจะยืนหนึ่งใน Sephora หรือว่าเป็นแบรนด์เด็ดใน TikTok ก็ต้องผ่านความพังไม่ไหวแบบไม่ใช่ในทางที่ดีมาก่อน อุ้มจะพาไปถอดรหัสว่าทำไมแบรนด์นี้นะที่เคยขายไม่ออก กลายเป็นไอเทมที่เหล่า Beauty Lover เขามีติดโต๊ะเครื่องแป้ง หนึ่ง เขาเลือกการ rebrand แบบในคอนเซปต์รีทั้งทีต้องรีให้ปังไม่ใช่แค่ให้ดังค่ะ เขาเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ผ่าน Amazon แต่ว่ายอดขายมันไม่เข้าเป้า จนปี สองพันยี่สิบสอง ตัดสินใจ rebranding ใหม่แล้วใส่ชื่อของ Lady Gaga ปั้งเข้าไปให้ชัดๆ ย้ายฐานจาก Amazon มาขายที่ Sephora แล้วจับ Target Clean Beauty จังๆ ผลลัพธ์ก็คือยอดเปรี้ยงขึ้นแบบชัดเจน สอง เลือกนำเสนอในรูปแบบของความงามที่ครอบคลุมจริงไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ Haus Labs เนี่ยรู้ไหมคะว่าเขามีรองพื้นถึง ห้าสิบเอ็ด เฉด รองรับทุกโทนผิวทุกสภาพผิว แบรนด์ไม่ได้ inclusive ค่ะ แต่แบรนด์ส่งสารให้ชัดเลยว่าเราทุกคนหรือคุณสามารถสวยในแบบของตัวเองได้ ทำให้ผู้ใช้รู้สึกผูกพันกับแบรนด์มาก ข้อที่ สาม การทำการตลาดหรือการขายใน TikTok ไม่ใช่แค่เพียงการขายของ แต่ว่าเขาขายเพิ่มของความเป็น feeling แคมเปญที่ปล่อยตัว Haus Lab Foundation Challenge เริ่มสตาร์ทสร้างไวรัลจากคลิปของกาก้า แล้วให้คนเอาไปเล่นต่อ สร้าง User Generate Content มหาศาลมาก ทำให้คนรู้สึกอยากซื้ออยากกดอยากหยิบใส่ตะกร้าส่งมาถึงบ้านที่ลองเองโดยไม่ต้องซื้อ ad